ภาคอีสานภาคเหนือทั่วประเทศนี่ ไปสู้กับเผด็จการ สู้ไปสู้มาสู้มาสู้ไปคนเจ็บคนตาย เสียเงินเสียทอง เออ สุดท้าย ไปดมขี้ตะแล่เขาซ้ำไปดมดากเขาซ้ำไปใส่กับไปโลด
ไปเป็นขี้ข้า
อืม
ขี้ข้าเผด็จการ มื้อนี้ต้องเผามันให้มันหมดดอหมดแนว
เอาเอาว่างเลยถิ่มนะครับนี่
อืมไปโดนนู่นไปโดนนู่น
เอาน้ำมันราดมันหมด
ไม่ได้
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืม
มันมันตึ๊บไปบ้านเออเต็งกลางเนี่ย
เอาตรงนี้
รถได้ไกลรถได้ดาวมาทางนี้
อืมจังนะ
เออ
เอาน้ำมันไป
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบอ่ะ
ไป
อืม
โชคดีเด้อว่ามีเก็บดูก
อืม
โชคดีครับเสียแมว เสียแมวเสียโทนี่ ไปรับใช้เผด็จการซะแล้วโกหกพี่น้องประชาชนมา ยี่สิบ ปี บอกพาไปสู้เผด็จการสร้างประชาธิปไตยให้ประเทศ วันนี้มาตั๋วประชาชนมาสลายความขัดแย้งหุกขี่นี่ สลายความขัดแย้งอีหยัง ไปรับใส่เขาแล้ว เป็นหนังจีนเขาเรียกว่าคนทรยศคนแปรพัก ต้องเอาไปตัดหัว ถ้าเป็นหนังจีนน่ะนะ ผู้ใดเสียมันก็เสียรถไปผู้หนึงล่ะคนเสียแดงผู้หนึงล่ะบ่เสียแล้วมากันนี่นะพักกันนี่นะพักคนทรยศ สร้างประชาธิปไตยอีหยังศัตรูอยู่พุ่นเป็นสวามิภักดิ์เขา
อืม
แผ่นนี้ขึ้นนะจะได้เห็นหน้า ไฟ
เอาไป ไปซะ ภาคอีสานภาคเหนือทั่วประเทศนี่ไปสู้กับเผด็จการ สู้ไปสู้มาสู้มาสู้ไปคนเจ็บคนตาย เสียเงินเสียทอง เออสุดท้าย ไปดมขี้ตะแล่เขาซ้ำไปดมดากเขาซ้ำไปไสกับไปโลด
ไปเป็นขี้ข้า
อืม
ขี้ข้าเผด็จการ มื้อนี้ต้องเผามันให้มันหมดดอหมดแนว
เอาเอาว่างเลยถิ่มเลยครับนี่
อืมไปโดนนู่นไปโดนนู่น
เอาน้ำมันราดมันหมด
ไม่ได้
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืม
มันมันตึ๊บไปบ้านเออไปกลางเนี่ยรถได้ไกลรถได้ดาวมาทางนี้เนี่ย
เอาตรงนี้
อืมจัง
เออ
เอาน้ำมันไปใช้มีอยู่
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบอ่ะ
ไป
อืม
โชคดีเด้อว่ามีเก็บดูก
อืม
โชคดีครับเสียแมว เสียแมวเสียโทนี่ ไปรับใช้เผด็จการซะแล้วโกหกพี่น้องประชาชนมา ยี่สิบ ปี บอกพาไปสู้เผด็จการสร้างประชาธิปไตยให้ประเทศ วันนี้มาตั๋วประชาชนมาสลายความขัดแย้งฮุคีนี่ สลายความขัดแย้งอีหยัง ไปรับใส่เขาแล้ว เป็นหนังจีนเขาเรียกว่าคนทรยศคนแปรพัก ต้องเอาไปตัดหัว ถ้าเป็นหนังจีนน่ะนะ ผู้ใดเสียมันก็เสียรถไปผู้หนึงล่ะคนเสียแดงผู้หนึงล่ะบ่เสียแล้วมากันนี่นะพักกันนี่นะพักคนทรยศ สร้างประชาธิปไตยอีหยังศัตรูอยู่พุ่นเป็นสวามิภักดิ์เขา
อืม
แผ่นนี้ขึ้นนะจะได้เห็นหน้า ไปนี่
เอาไป ไปซะ